วันนี้นะคะก็เอาใจสาย function ค่ะ เพราะว่าอย่างแว่นตามันจะมีทั้งแบรนด์แฟชั่นและ function ใช่ไหมวันนี้ค่ะมีจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับแบรนด์แว่นตาแบรนด์ function ค่ะว่าแบรนด์ function หลักๆ แล้วอ่ะจะมีประมาณกี่แบรนด์เหมาะกับใครบ้างมาลองดูในคลิปนี้กันค่ะ มากันที่แบรนด์แรกนะคะ ก็คือแบรนด์ที่มี่ใส่เองอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็คือแบรนด์ Lindberg ค่ะ อย่างตัวของแบรนด์ Lindberg อ่ะต้องบอกว่าเขาอ่ะผลิตจากประเทศเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกัน สี่ แบรนด์เนี้ยแบรนด์ Lindberg จะเป็นแบรนด์ที่มีอายุมากที่สุด เรียกว่าอยู่มานานมากๆแล้วนะคะ มี่จำคศไม่ค่อยได้เดี๋ยวให้ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ แบรนด์ Lindberg ค่ะ จุดเด่นของเขาเลยอ่ะจริงๆแล้วก็คือรุ่นริมค่ะ รุ่นแบบนี้ริมนะคะ คือขาจะเป็นขดลวดประมาณนี้ค่ะ ข้อดีของแว่นตาแบรนด์ Lindberg นะคะ ที่ใส่เองอ่ะรู้สึกเลยว่าเบาแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบกรอบที่มันมีความบางมากๆ เหมือนไม่ได้ใส่แว่นหรือว่ากรอบที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้ค่ะนี่ สำหรับมี่นะคะมี่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครที่สายตาสั้นไม่ค่อยเยอะแบบสั้นไม่เกินสามร้อยอะไรเงี้ยเลือกรุ่นไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่สายตาสั้นค่อนข้างเยอะขึ้นมาหน่อยแบบเกินสามร้อยโดยเฉพาะห้าร้อยขึ้นไปอ่ะก็อาจจะเลือกแว่นตา Lindberg แบบที่มีกรอบแบบนี้ค่ะอันเนี้ยเขาจะเรียกว่ารุ่นริมแบบมีวงแหวนนะคะ แบบนี้ ตัวเนี้ยก็จะช่วยทำให้เก็บงานตัดเจียเลนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็เหมือนกับว่าเออเวลาใส่อะค่ะ ตัวของ balance น้ำหนักอะจะค่อนข้างดีขึ้น อันเนี้ยก็แนะนำให้ตัดพร้อมกับย่อเลนประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ขึ้นไปนะคะ ถ้าใครที่สายตาเยอะ คือจะบอกว่าแว่นตา function เกือบทุกแบรนด์อะแนะนำย่อเลนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะคะ เป็นอะไรที่ใส่แล้วค่อนข้างที่จะคงทนแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบาค่ะ ค่ะแบรนด์ต่อไปค่ะ ขอพูดถึง ic berlin ละกันนะคะสำหรับแว่นตา ic berlin จุดเด่นเลยของเขาค่ะ คือตัวขานะคะ ที่มันจะมีความหนาแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ คือคลิปแบบนี้ อันนี้คือจุดเด่นของ ic berlin เลยค่ะ ซึ่งเราอ่ะมักจะเห็นว่าผู้ชายส่วนมากนะคะ จะชอบใส่แว่นตา ic berlin เพราะว่าตัวขามันจะค่อนข้างมีความหนาเป็นเอกลักษณ์ของ ic berlin เลยค่ะ แต่สำหรับผู้หญิงนะคะที่รู้สึกว่า เอ๊ะ กรอบหนา มันดูแมนไปหรือเปล่า มันดูแบบใส่ยากไหมนะคะ ก็จะแนะนำเป็นขาแนวแนวซิลนะคะแบบนี้ ซึ่งขาจะค่อนข้างบางกว่าตัว ic berlin ปกติค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาผลิตมาเพื่อให้มันมีความแฟชั่นมากขึ้น เหมาะกับผู้หญิงมากขึ้นนะคะ อย่าง ic berlin ค่ะ ก็ผลิตจากเมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีค่ะ ตัวนี้ค่ะ แบรนด์ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Mykita นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยแบรนด์ Mykita จะเป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดเลย น่าจะผลิตมาแบบก่อตั้งแบรนด์ประมาณปี สองพันสาม นะคะ เวลาที่เขาอ่ะผลิตแว่นตาใหม่ใช่ไหม มันก็จะมีความแบบเอาคอนเซปต์ที่ว่าต้องเป็นแว่น function ที่ผสมกับแบรนด์แฟชั่น และเหมาะกับยุคปัจจุบันที่ผู้หญิงใส่ก็ได้ ผู้ชายใส่ก็ดูดีนะคะ ก็เลยเกิดออกมาเป็นแบรนด์ของ Mykita ค่ะ Mykita นะคะก็ผลิตที่ประเทศเยอรมันเหมือนกันค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยเวลาเปิดมันจะมีเสียงแบบนี้ ไม่รู้ในกล้องได้ยินไหมเป็นเสียงแบบนี้ อ่าเป็นเสียงคลิกนะคะ ซึ่งเป็นเสียงเอกลักษณ์ของ Mykita ค่ะ แล้วขาของเขานะคะจะเป็นขดลวดที่แบบขดเป็นวงกลมประมาณนี้นะคะ อันนี้คือจุดเด่นของ Mykita เลย และสำหรับ Mykita ค่ะเรียกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดนะคะ ในบรรดาแบรนด์ function ค่ะทำให้เขาอ่ะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็สวยงามค่ะ สังเกตได้จากสีสันนะคะ คือสีอ่ะมันจะมีสีสันที่มีตัวเลือกมากกว่าแบรนด์ ic berlin หรือว่า Lindberg นะคะ และแบรนด์สุดท้ายนะคะที่จะมาพูดถึงในหมวดของแว่นฟังก์ชันในวันนี้นะคะ ก็คือแบรนด์ Silhouette ค่ะ Silhouette นะคะ ต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาอ่ะคือแว่นแบบแว่นตัวนี้ นี่แว่นที่เป็น rimless นะคะ หรือไร้กรอบที่ขาเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือ signature ของเขาเลย เป็นแว่นที่นักบินอวกาศนะคะ บินขึ้นไปปฏิบัติการบนดวงจันทร์นะคะ จุดเด่นของเขาเลยคือน้ำหนักที่เบามากเบาที่สุดในโลกเลยกับรุ่นนี้ แต่ถ้าใครนะคะ อย่างลูกค้าบางคนก็รู้สึกว่ารุ่นเมื่อกี้ที่ใส่อะเออเวลาแบบมันวางมันเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะยากนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าขามันกระดกเขาก็ออกผลิตรุ่นใหม่มาค่ะ ก็คือเป็นขาประมาณนี้ อันนี้คือรุ่นใหม่ คือขาจะแบบเปิดปิดง่ายนะคะแล้วตัวไซส์อ่ะมี่ก็มองว่าค่อนข้างเหมาะกับผู้หญิงเลยค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ถ้าใครที่ชอบ rimless หรือว่าแว่นไร้กรอบนะคะ แบรนด์เนี้ยมีให้เลือกหลายสีหลายแบบหลายสไตล์มากเลยค่ะสำหรับใครที่แบบอยากเริ่มต้นแว่นตาแบรนด์ฟังก์ชันในราคาเบาๆหน่อยก็ Silhouette เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันค่ะ และนี่นะคะคือสี่แบรนด์ฟังก์ชันสำหรับผู้หญิงค่ะ เราชอบแบรนด์ไหนชอบแบบไหนนะคะ หรือว่าชอบแบบ signature ของแบรนด์ไหนก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ GG Vision Center ทุกสาขาเลยค่ะ หรือว่าสอบถามผ่านทางออนไลน์ก่อนก็ได้นะคะ ว่าแบบเออเราหน้าตารูปหน้าประมาณนี้เหมาะกับแว่นตาแบบไหนนะคะ ทางร้านค่ะมีทีมแอดมินที่พร้อม support และ standby ตอบทุกปัญหาของลูกค้าเลยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ